สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขนครับมื้อนี้อาวทิดหล่าพามากินข้าวแซ่บๆอีกแล้วครับพี่น้อง ครับข้าวก็ เป็นอ่า ไข่เจียวครับพี่น้อง ไข่เจียวพิเศษได้เห็นบ่พี่น้อง โอ้ สั่งพิเศษสุดเลยพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆนำกันเด้อบาดนี้อืม บ่อะไรบ่หลายยายห่างเลย <laughs> บ่ได้ลงคลิป โดนดอกพี่น้อง ก็เลยว่าเออมื้อนี้ ก็มาทำงานตามปกติครับมื้อนี้วันอาทิตย์แหละแต่มาทำงานปกติ ก็เลยไปซื้อแวะซื้อไข่เจียวมากินพี่น้องไข่เจียวหมูสับเดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนเด้อเพชรคำแรกเด้อพี่น้องเด้อ อืม เบิดเท่านั้นนะพี่น้องเอ้ยโดนๆกินเทื่อนึงเด้อ บ่ค่อยได้เฮ็ดกินซุมื้อดอกครับไข่เจียวก็ได้ โดนๆจังได้เฮ็ดกินเทื่อนึง นี่ไปซื้อครับเป็นข้าวกล้องอืม เป็นข้าวกล้องพี่น้อง สั่งแบบพิเศษได้ไข่สองหน่วย <laughs> ใส่หมูสับใส่ ใส่หมูสับใส่ผักขาบ้านเฮาพี่น้องหรือชะอมนะ ใส่หอมหัวใหญ่ ใส่พริกหยวกน้ำพี่น้อง เต็มสูตรเลยมื้อนี้ <laughs> อืม รสชาติ น่าจะตามกันพี่น้อง สำหรับคนทำงานเนาะพี่น้องเนาะก็ประมาณนี้แหละอืม มึงเนี่ย อืม กล้องก็ ตั้งแบบหงายหนาวพี่น้อง เป็นเย็นๆเลยเราก็เลยจะตั้งแบบหงายเอา หงายหน้ากล้องขึ้นน้อยหนึ่งเอาพี่น้อง เพราะฉะนั้นมันติดเดียวไปเห็นหน้า มันเห็นเขิงโตพี่น้อง อืม จับจับ ของยังกระซังมาก็โดนโดนกินทีหนึ่งเนาะเนี่ยห้องมากเนาะ รับรองว่าแซ่บแน่นอนพี่น้อง <laughs> สุดยอด สุดยอดของความอร่อยพี่น้อง กล้องกาถึงเหมือนเนี่ยนะพี่น้องแล้วพอ มันจะใส่หุ่มใหม่ไหม มันเป็นสวนยอม <coughs> หมองพันแลนของ ข้าราชการเขามาแลนออกกำลังกายกันนี่นี่พี่น้อง กกใหม่ลมลื่นดีดี อืม มันเลยออกสีเหมือนมือได้พี่น้อง อืม มันเป็นครึมครึมครึมหุ่มใหม่นะพี่น้อง แจ๋วเลย สุดยอด อืม มีเสียงนกเสียงกาบรรยากาศได้ดีพี่น้อง <laughs> เอาคลิปนี้ อาทิตย์ลาเดี๋ยวประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ได้ลงคลิปโดนหรอกก็เลย พี่พ่อของแสบของหมักเจ้าของหรือว่าไข่เจียวหมูสับ <laughs> ก็เลยเอามาเอ่อทาย คลิปหอดพี่น้องนะพี่น้อง นับคลิปนี้ก็จะมีครับพี่น้อง อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เอาทีหลานะไม่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้องเนาะ เอามาแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาตอนนี้ครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ